อ่ะ นมัสการครับพอนิดหน่อย
ครับ เจริญพรครับ
มากกวนตั้งแต่ต่องวดเลยบาทนี่
ครับ
พอดีมื้อเช้านี่เนาะ อัน พา เอฟ ซี เพิ่นมา อิหยังก็ใจบุญเปิดดวงเนาะเปิดดวงแล้วก็
ค่ะเปิดดวง
เสริมดวง
เปิดดวงเสริมดวงแล้วก็ผู้เพิ่นสิมามารักษานำ
ค่ะ
ครับ
กับพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่าน้อยๆฝันแล้วว่าซั่นฝันต่องวดแล้วว่าซั่น
แม่นครับ
โอ้โอ้แต่ว่าเดี๋ยวขอเล่าย้ำงวดวังหันก่อน
ครับ
หนึ่งเก้านี่ถูกเต็มๆเลยเนาะ
ครับ
ไอ ในห้องเรียนแม่นบ่ครับ
ครับ
คุณครูสอนนักเรียน
ครับ
มีทั้งนักเรียนหน่อยแต่วันนี้มีนักเรียนเฒ่านั่งป่นอยู่นำผู้หนึ่ง
ครับ
คุณยายแก่ๆ
แม่นครับ
จักวิชาหยังล่ะแต่ว่าคือจังคุณครูพานับเลขเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ เล่าสู่ เอฟ ซี มันฟังจากหน่อยแหน่ สิบสี่สิบห้า คุณครูนับเลข
ค่ะ
มานี่ให้นักเรียนนับต่อถามนักเรียนหน่อย เด็กน้อยตอบบ่ได้เด็กน้อยปหนึ่งปสองดิ ประมาณนั้นว่าสั่นตัวน้อยๆ มานี่ นักเรียนเฒ่าเลยตอบขึ้นเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองว่าสั่น
อืม
แม่นบ่สิบสี่ สิบห้าแล้วเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง โอ้ยคือขำหลายแต่สันดิ มานี่คุณครูยังบอกถูกต้องพะนะ
คุณครูก็ได้
คุณครูก็ได้บอกถูกต้องว่าสั่น
คุณครูก็ปึกคักแต่หั่น
ปึกจังไดก็ถือกันตัวหันหนึ่งเก้าแหม่
ปริศนาเลย
แต่ว่าก็มาถือกอยู่แต่ว่าขามแบงค์สั้นก็ว่าถูกต้องซั่นบ่
ปริศนาเนาะ
ปริศนาเด้
สิแม่นก็บ่ฮู้ว่าปู่หรือย่าจังไดล่ะเพิ่นมาให้นิมิตเนาะ
ปฏิค่ะนี่นี่
ครับเพิ่นมาให้นิมิต หลังจากนิดหน่อยกลับมาจากธุดงค์ไปธุดงค์ยี่สิบสามวัน
ครับ
อืม
นะครับกลับมาฮอดวัดกับฝันดี นะครับอันนี้คือ เล่าความงวดที่ผ่านมาสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟัง
ครับ
ถ้าเทื่อบางท่านเพิ่นอาจจะบ่ได้ฟัง ว่าเลขนิดหน่อยถือตัวใดเนาะนะแต่ว่าถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี่โอ้ย เอะใจเลยล่ะ สิบสี่ สิบห้าแล้วนับต่อเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองที่ถือได้จังไดแต่คุณครูก็บอกถูกต้อง
ปริศนา
<laughs> ปริศนาปริศนาเป็นปริศนาน่าคิด
ค่ะ
บาดนี้เอาครับเพราะนิดหน่อย ต่องวดฝันเมื่อคืนนี่
แม่นครับ
ครับผมฝันว่าจังไดนะบาดนี้
ฝันว่า ไอ้ ครูกำลังเฉลยผลสอบครับ
อยู่ในห้องเรียนไอ้หม่องเก่านี่บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ บุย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 แสดงว่าฝันต่อเนื่องตัวนี้
แม่นครับ
ต่อจาก ต่อจากงวดวังหันเลย
ครับ
ลักษณะเก่าบ่ครับ
ครับ
อันนี้จังไดต่อครับบัด
ไอ้ครูเพิ่นก็ประกาศว่า เลขที่สิบหกนี่ได้หลายกว่าหมู่ได้สามสิบแปด เลขที่สี่สิบสองนี่ ได้ สามสิบครับ
ได้ตามสิบคะแนนบ่ค่ะพี่แนน
แม่นครับ
ประกาศอ๋ออันนี้เพิ่งประกาศผลสอบบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้
เลขที่สิบหกได้หลายกว่าหมู่
เลขที่สิบหกได้หลายกว่าหมู่
แม่นครับ
ได้สามสิบแปด
แม่นครับ
เลขที่
สี่สิบสอง
เลขที่สี่สิบสอง
ได้สามสิบ
ได้สามสิบ
แม่นครับ
อืมปริศนาอีกแล้ว
ปริศนาอีกแล้วดิ
ค่ะงวดนี้
แต่ว่าเป็นปริศนาตัวเลขคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าอันที่มันหนักเหลือเชื่อเลยคือฝันคือ
คือเก่า
ฝันข่ายเก่าเนาะ
ค่ะ
ต่อเนื่องอยู่
มันก็หนังนี่บ่
ฝันคือหนังเป็นตอนตอน
อืม
เป็นซีรีส์
ค่ะ
ตอนนี้คือเฉลยผลสอบแม่นบ่
น่าจะ
เฉลยผลสอบมาค่ะพี่เน่น
ตอนนี้เฉลยผลสอบ
แม่นครับ
ไอ้เอียงก็อ่าบอกคะแนนบอกคะแนน
อืม ค่ะบอกคะแนนหมายเลขที่สิบหกนี่ได้สามสิบแปดคะแนนนั่นสิบ่ค่ะ
บอกคะแนน
แม่นครับ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าหมายเลขที่สิบหกนี้ได้หลายกว่าหมู่เด้ได้สามสิบแปด
ได้หลายกว่าหมู่ ก็คือสามสิบแปดนี่มันได้สามสิบเลยสี่สิบสอง
เลขที่สี่สิบสองได้สามสิบคะแนน
ค่ะ
อืมยังจังไดเนาะบาดนี้เนาะ
หนึ่งหกสามแปดสี่สอง
ได้หลายกว่าหมู่เลขที่สิบหกได้หลายคะแนนกว่าหมู่ได้สามสิบแปดคะแนน
ค่ะมันแม่นย้ำมันนี่บ่สิบหกกับสามสิบแปดนี่บ่
จังว่า
เนาะ
แล้วก็เลขที่สี่สิบสองได้สามสิบ
ค่ะ
บอกว่าแมนถ้าเพิ่นบอกแต่เลขที่สิบหกได้สามสิบแปดซื่อๆนี่ก็สิมีแค่สองอันหนึ่งดิ
แม่นอันนี้ได้หลายกว่าหมู่
อืมแล้วก็บอกว่าได้หลายกว่าหมู่เนาะ
อืม
อืมเอาลืมเลย <laughs> บัดนี้จังไดต่อครับบัดนี้เพิ่นเว้าจังไดต่ออีกหลังจากนั้นแล้ว
เพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใดครับ
ว่าได้ยินเสียงพ่อเณรบ่เนาะ <laughs> ให้ว่าคุณครูนี่มาประกาศผลสอบบอกนักเรียนซื่อๆบ่ครับ
แม่นครับ
เท่านั้น
แม่นครับ
แล้วก็บ่ได้ว่าหยังต่ออีก
ครับ
อื
ฝันคือเก่าเลยจุดปุ๊ดคือบังหันเลยแป๊บเดียวแค่นั้นดิแต่ว่าอันที่น่าอัศจรรย์ใจนี่คือเป็นฝันต่อกัน
ม ค่ะ
ทั้งๆที่ฝันคนละงวดคนละคืนเด้ใจบุญเออใจบุญเคยเป็นบ่ฝันคืนนี้ฝันฮอดนี่แล้วมาฝันต่อนี่แหม
อันนี้มาตองวดเลย อืม
เคยบ่
บ่ค่ะ
ตอนนี้ที่เห็นนี่คือเห็นแต่อาจารย์ไข่เท่านั้น
เนาะอาจารย์ใครแล้วก็มาพี่เน่นนี่แหม
<laughs> ครับแมน
เนาะ
แมน
มันเป็นลูกศิษย์อาจารย์ค่ะ
<laughs> อยู่คนละหม่องอยู่คนละหม่องอืมแต่ว่าอยากจะถามอยู่ดิว่าอยากจะถามความคิดเห็นอยู่แต่ว่าก่อนหน้านั้นพ่อเณรก็เคยบอกไว้ว่า
อ๋อ
บ่รู้จักในเรื่องของส่วนตัวเลขถ้าสิถามว่าเน้นตัวใดสิเป็นบนเป็นล่างเนี่ยเพิ่นบอกว่าอย่าถามเถาะว่าซั่น
แม่นค่ะให้ไปก็ถูกโหลดเว้ามานี่ติ
อืมให้จับเอาแต่ในความฝันนี่ล่ะเล่าความฝันสู่ฟัง
ค่ะ
มานี่อยากจะถามถ้าเกิดที่อ่าพอเน้นเห็นตัวเลขแล้วเนาะครับเนาะเลขที่สิบหกได้สามสิบแปดคะแนนอ่าได้สามสิบแปดนะได้หลายกว่าหมู่ได้สามสิบแปดเลขที่สี่สิบสองได้สามสิบมักตัวใดครับบัด
<laughs>
<laughs> เอาแบบคิดมักจั่งซี้แหม
อืม สามสิบแปด
สามสิบแปด
มักสามสิบแปด
แม่นครับ
ว่าได้หลายกว่าหมู่เด้
เออแม่นอีหลีสามสิบแปดได้หลายกว่าหมู่
เนาะอันว่าซั่น เลขที่สิบหกได้ได้หลายกว่าหมู่
อืมมักสามสิบแปด
แม่นครับ
วงกลมเลยบ่
อ๋อเอาจับเอาใจความได้หลายกว่าหมู่วงเลยตัวสั่น
ชอบส่วนตัวเนาะได้หลายกว่าหมู่ สามสิบแปดได้หลายกว่าหมู่
แต่ว่าก็อย่าลืมเด้เลขที่สิบหกเด้
ค่ะเลขที่สิบหก
ครับ
นี่ก็เป็นตัวรองบ่
ครับอืมเอาจังไดกะอันนี้ก็คือเป็นเป็นตองวดเนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปสิมีความเคลื่อนไหวแบบใดจังใดอ่าพอเน้นน้อยเนี่ยสิมีฝันต่ออีกบ่เฮาก็จังจังคอยรอติดตาม
ค่ะ
ครับ
ครับแต่ว่าถ้าโดยปกติแล้วเท่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเท่าที่ที่เคยเข้ามา งวดหนึ่งเต็มที่มีฝันสองรอบ
มีตองเหมือนกับโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
ประประประมาณนั้นครับบางเทื่ออาจจะกลางๆแต่ว่าบ่เคยเกินสองเทื่อ
อืม อืม ค่ะ
ครับบ่เคยเกินสองเทื่อแต่ว่าฝันต่องวดนี่มักจะแม่น
แม่นแม่นค่ะ
แต่ว่าให้ว่าเป็นเกือบซุหม้องฝันต่องวดแม่นนะครับเนาะบาดนี้เจ็ดนาทีนี่ <laughs> บ่ทันได้พอที่นี่ <laughs>
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เขามาเห็นอ่าพ่อเณรน้อยกำลังเฮ็ดอิหยังเกาะเหยียบ
ครับ เหยียบ เหยียบไฟครับ
เหยียบไฟบ่
เหยียบไฟ
แม่นครับ
โอ้ก็อีกเป็นอีกผู้หนึ่งที่อยู่ในเป็นคนอ่าเขาสิเอิ้นอิหยังล่ะเป็นคนซอยรักษาญาติโยมแม่นบ่
แม่นแม่นครับ
อันนี้คือพระอาจารย์เพิ่นเพิ่นสอนมาแม่นบ่ครับเพิ่นสอน
แม่นครับ
อื
แต่ว่าน่าอัศจรรย์นี่อั่นเอากระทะมาค้างไว้เนาะบ่แม่นกระทะอิหยังก่อ
ม ผ่านรถไถ
อันอายอยู่นี่แหมค่ะพี่เณรเหยียบนี่คือบ่ร้อนนี่แหม
ครับ เอาเอาเอาค้างไฟไว้เนาะเผาให้มันร้อน
แม่นค่ะ
แม่นครับ
แล้วก็เหยียบไอ้น้ำมันก่อนเนาะ
แม่นครับ
น้ำมันสมุนไพรบ่เพิ่นเอิ้น
ค่ะ
อิหยังแหน่สมุนไพรร้อยแปดบ่ครับ
มันสิมีว่านไพล ใบบักขามส้ม
ครับ
น้ำมันงาครับ
อื
วานไฟ
ให้ว่าเอามาโขกเอามาคลุกเคล้าแล้วก็ผสมกับน้ำมัน
แม่น แม่นครับ
บาดนี้ก็เอาพานรถไถมาขางไฟร้อนๆ
แม่นครับ
เฮาก็เหยียบน้ำมันก่อน เหยียบสมุนไพร
แม่นครับ ครับ
แล้วก็เหยียบอันร้อนๆก่อน
ครับ
บาดนี้ได้อุณหภูมิแล้วปุ๊บ ก็ไปเหยียบไอ้ตรงกดจุดตรงเส้นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้แต่ว่าเห็นแล้ว โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นนาเป็นที่น่าอัศจรรย์อีกคือเก่า ผู้เพิ่นมาแต่ทางไกล มาถึงนี่ย่างบ่ได้
อ๋อคุณแม่มาจากไส ลม
<coughs> คุณคุณแม่ลมศักดิ์คุณแม่ลมศักดิ์นี่เพิ่นเพิ่นเดินได้อยู่เด้แต่ว่าขาไข้ขาบวมแต่ว่าหั้งย่างยาก มื้อเช้านี่มาพ้อกันเพิ่นฟ้าวย่างไปหาย่างริ้วๆๆๆไปบ่ฮู้ว่าคนที่มาจากลมศักดิ์เพราะว่ามื้อก่อนเนี่ยเพิ่นโทรถามทาง
ค่ะ
เพิ่นมาคนเดียว นั่งรถประจำทางมาแล้วก็เหมาวินมอไซค์จากอุดร
ค่ะ
มาฮอดวัดป่าช้าจอมศรี
ค่ะ
ให้ว่าว่ามันใกล้ๆนะโอ้ยเพิ่นก็ถือว่าใจเอาแต่ว่าสมแต่เพิ่นดันด้นมาอีหลี
แม่นค่ะ
แล่นก็ได้มื้อเช้านี่จนงึด
ดีใจหลายว่าซั่นค่ะ <chuckles> ดีใจแรง
ดีใจหลายฟ้าวย่างมาหา <laughs> ครับเอาแต่ว่าก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
ครับ
เอาในส่วนของพ่อเณรน้อยก็โอ้จังมันเป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
ครับ
รักษาให้ผู้เพิ่นเจ็บผู้เพิ่นป่วยก็อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ ที่เฮ็ดให้เฮามีมีบุญมีบารมี ก็เลยฝันแม่นตัวบัด
ค่ะ
<laughs>
แม่นค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้พ่อเณรน้อยก็เป็นอีกผู้หนึ่งอยู่ดอกกระสั้นที่บ่ได้ชื่อว่าเณรน้อยมหัศจรรย์ฝันเป็นออก
มหัศจรรย์ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าฝันนี่ให้ว่า โอ้เคยติดต่อกันสามงวดนะครับ ติดต่อกันสามงวดหลุดไปงวดหนึ่งก็มาเข้าอีกนะครับ แต่ว่าบ่ได้ลงแนวทางของพ่อเณรน้อยมาช่วงที่ออกธุดงค์
ค่ะ
ครับ ช่วงที่ออกธุดงค์นะครับ เราก็เพิ่งจะมาลงก่อนหวยออกบ่กี่มื้องวดที่ผ่านมาก็เข้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเต็มๆเนาะ
ครับ
เอาจังไดมื้อนี้ก็สั่นกะสิรบกวนพ่อเณรน้อยซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
พ่อเณรน้อยเว้าบ่เก่ง
ค่ะ
แอดก็หมดแนวสิเว้าต่อแล้ว <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ